NVIDIA นะครับเปิดตัวการ์ดจอตระกูล RTX 40 Series หรือว่า Ada Lovelace ไปตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะครับ ซึ่งดูตามกำหนดการอะไรต่างๆเนี่ย NVIDIA เนี่ยเขาก็จะมีการเปิดตัวการ์ดจอใหม่ทุก 2 ปีนะครับ ก็หมายความว่า 2024 นี้ก็จะต้องเป็นคิวของ RTX 50 Series หรือว่าการ์ด Codename Blackwell แล้วนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ฮะในช่วงต้นปี 2024 เนี่ยก็จะเห็นว่า NVIDIA มีการเปิดตัวตระกูล Refresh ของ Ada Lovelace ในชื่อ Super ไปแล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้หลายคนเนี่ยที่อยู่ในวงการคอมมานานก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่าไอตัว Blackwell เนี่ยจะต้องมาในอีกเร็วๆนี้นะครับแต่ว่ายุคหลังๆรู้สึกว่าการเปิดตัวการ์ดจอต่างๆ มันอาจจะดูแล้วผิดแปลกไปจากเดิมพอสมควร เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย NVIDIA เนี่ยเขาก็ทำการ์ดแบบการ์ด gaming เป็นการ์ดหลักใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ยุค AI มาแรงก็เหมือนรู้สึกว่า NVIDIA เขาอาจจะไม่ได้สนใจกลุ่มเกมเมอร์มากมายขนาดนั้นแล้วนะครับ รายงานล่าสุดนะครับบอกมาว่า NVIDIA เนี่ยจะมีการเปิดตัวการ์ดจอ RTX 50 Series ในปีนี้ แต่ว่าจะทยอยเปิดตัวมาอย่างช้าๆนะครับ ข้อมูลตรงนี้มาจากนาย Moore's Law is Dead นะครับซึ่งเป็น Tech YouTuber นะครับเขาบอกว่าในปีนี้ GeForce RTX 50 Series เนี่ยจะมาจริงๆ แต่ว่าเราจะได้เห็นแค่รุ่นเรือธงซึ่งก็คือ GeForce RTX 5090 ก่อนนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยยังไม่มาในปีนี้นะครับ แม้ว่าการเปิดตัวการ์ด RTX 5090 รุ่นเดียวอาจจะดูไม่น่าสนใจได้มากนะครับ แต่อันนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ถือว่าเหมาะสมแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้พวกการ์ดจอทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสินค้าเรียกว่า scalable หรือว่าการปรับสเปคขยับขยายลดสเปคอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นั่นแปลว่า RTX 5090 ถ้าเปิดตัวเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า RTX 50 Series ทั้งหมดเนี่ยมีฟีเจอร์อะไรใหม่บ้าง แล้วก็การทำการตลาดของเขาเนี่ยเขาใช้ฟีเจอร์ไหนเป็นตัวชูโรงนะครับ อย่างเช่นตอนไอ้ RTX 40 ออกมา เราก็ได้เห็นนะครับว่า DLSS เวอร์ชัน3 มาชูโรงนะครับ เป็น AI Frame Gen นะครับ ที่เป็นฟีเจอร์พิเศษสำหรับ RTX 40 RTX 30 ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่แน่ RTX 50 เปิดตัวมากับ 5090 เราจะได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับ ว่ารุ่นต่อไปที่เป็นรุ่นลดสเปคลงมาเนี่ย มันจะมีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับ ผมคิดว่าอย่างแรกเลยที่มาชูโรงก็น่าจะเป็นการทำ real time ray tracing นะครับ เพราะถ้าคุณสังเกตดีเกมสมัยใหม่ตอนนี้มันก็ ray tracing รองรับหมดแล้วนะครับ และ NVIDIA เองก็เป็นเจ้าตลาดในจุดนี้ด้วยค่ายอื่นยังคงไม่สามารถตามทันนะครับไอตัว Gen 50 เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งขั้นที่ NVIDIA ฉีกไปไกลมากกว่าเดิมนะครับ ต่อมาฮะผมคิดว่าอาจจะมี DLSS ที่ใช้ AI เวอร์ชันใหม่เข้ามานะครับ อาจจะเป็น DLSS 4 หรืออะไรก็เป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้ NVIDIA เนี่ยเขาโฟกัสเรื่องการ์ด AI เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่าเหนือชั้นกว่าคู่แข่งในฝั่ง AI เอามาใช้กับฝั่ง gaming พร้อมกับการทำ Frame Gen เวอร์ชันใหม่ให้มันแบบ DLSS มีประสิทธิภาพลื่นขึ้น latency ลดลงภาพสวยขึ้นเนี่ยก็คิดว่าเป็นไปได้ เพราะว่ายุคนี้นะครับอะไรต่ออะไรมันก็กลายเป็นการทำแบบ upscaling ทั้งหมดแล้วพลัง pure ของการเล่นเกมเนี่ยแทบจะไม่ได้เอามาเป็นจุดที่ตัดสินใจกันแล้ว เพราะว่าแต่ละค่ายแทบจะทุกค่ายเลย เขามีการโปรโมทในเรื่องของการ upscaling feature ของตัวเองทั้งหมดนะครับโอเค อันนี้เป็นข่าวหนึ่งนะครับ แต่ว่า หลังจากนั้น 1 วันนะครับ เราก็ได้เห็นผู้ใช้ Twitter อีก 1 คนนะครับ ชื่อ c o p i 7 Kimi นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เป็นชื่อในภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรมั้งอ่ะประมาณนั้นนะครับ คนนี้ก็เป็น hardware leaker อีก 1 คนนะครับ เขามาทวีตต่อจาก Tech Power Up นะครับ ซึ่ง Tech Power Up เนี่ยมีการนำเสนอข่าวที่ผมว่าไปเมื่อกี้ ที่บอกว่าเปิดตัว 5090 ในปี 2024 นะครับ ผู้ใช้ Twitter คนนี้ฮะเขาบอกว่าไม่จริงนะ แต่ว่าจะเป็น RTX 5080 มากกว่าที่จะเปิดตัวมาก่อน แล้วก็ไอ้พวก 5090 เนี่ยอาจจะตามมาทีหลังนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้ง 2 คนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mortaloid Dead หรือว่าผู้ใช้ Twitter c o p i คนนี้ฮะเขาก็เป็นคนที่มีการปล่อยข่าวมาก่อนหน้า และก็มีอัตราความแม่นยำที่สูงเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามจริง ๆ เลยนะ ทั้งคู่นี้เป็นแค่การโยนลมปากไปมาเท่านั้นนะครับ แต่ละคนเขาก็อ้างว่าตัวเองมีซอสที่มาของตัวเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมจะพูดก็ได้ ผมจะพูดว่า NVIDIA เปิดตัว RTX 70 ปีนี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีมูลอะไรมา support เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นข่าวในช่วงแรกๆเฉยๆนะครับว่าให้เราเดาให้เราแบบจิ้นกันเล่นๆนะครับว่าไอ้การ์ดตัวต่อไปที่จะเป็นการ์ด high-end ของวงการ gaming เนี่ยมันจะมีสเปคเป็นยังไงนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็น 5080 5090 เปิดตัวมา อันนี้เราก็น่าจะเห็นฟีเจอร์เต็มๆของการ์ด Blackwell อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าให้ผมคาดเดาอย่างแรกเลยนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยนอกจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับในสเปคของตัวการ์ดก็อาจจะมีการใช้ memory ตัวใหม่ที่เป็น GDDR7 เข้ามานะครับซึ่ง GDDR7 เนี่ยจะเป็นครั้งแรกใน gen นี้เลยนะครับหลังจากเปลี่ยนเป็น GDDR6X ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกซึ่ง speed ของตัว Memory เองก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นทำให้ประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอโดยรวมนั้นสูงขึ้นด้วยนะครับตามข่าวหลุดข่าวลือนะครับบอกว่า RTX 5090 เนี่ยจะใช้ GPU รหัส GB 202 นะครับ แล้วก็มี Memory อยู่ 2 ประเภทที่เขาคาดการณ์นะครับคือ GDDR7 512 บิต แล้วก็ 384 บิต TDP อยู่ที่ 450 วัตต์กับ 400 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัว RTX 5080 นะครับ จะเป็นรหัส GB 203 นะครับ มี Memory GDDR7 ที่ 256 บิต TDP ที่ 320 วัตต์นะครับ ส่วนตัว 70 60 Ti แล้วก็ 60 อันนี้ก็มีสเปคที่ขึ้นมาให้เห็นตรงบริเวณนี้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าช่วงแรกที่เราสนใจเนี่ยควรจะดูตัว 5090 กับ 5080 ก่อนนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ซึ่งถ้าคุณอ้างอิงจากไอ gen ปัจจุบันที่เป็น RTX 40 Series เนี่ย คุณน่าเชื่อข่าวแรกมากกว่า เพราะว่า RTX 4090 มาก่อน 4080 ตามมาทีหลัง ซึ่งเกมอาจจะพลิกก็ได้ในปี 2024 นี้ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ